สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ ในปี 1999 คดีฆาตกรรมยกครัวหนึ่งทำให้ทั่วประเทศจีนตกตะลึง ในที่เกิดเหตุมีศพจำนวนมากเรียงรายกันอย่างหนาแน่น ความน่ากลัวของที่เกิดเหตุทำให้ตำรวจหลายคนรับไม่ได้ ถึงกับอาเจียนออกมา และสาเหตุที่คนร้ายทำเรื่องโหดเหี้ยมนี้ ก็เพราะต้องการแก้แค้นให้พ่อของเขา เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ปี 1999 สถานีตำรวจอำเภอซินเซามณฑลหูหนาน ประเทศจีน ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการปล้นที่หน้าโรงเรียนประถมโหมสือ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายสูงถึง 69,000 หยวน หรือประมาณ 340,000 บาท คนร้ายเป็นชายหนุ่มหลายคน แต่งตัวเหมือนคนรวย บางคนมีสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่ห้อยอยู่ที่คอ และเพราะวันนั้นเป็นวันเปิดเทอม ครูประจำชั้นหลายคนจึงเริ่มเก็บค่าเล่าเรียน และค่าธรรมเนียมชั้นเรียน คนร้ายน่าจะรู้ข้อมูลนี้ และเลือกเวลาหลังเลิกเรียนเพื่อปล้นครั้งใหญ่ มีครูผู้หญิงคนหนึ่งกล่าวว่า เธอเคยถูกคนร้ายจับตัว แต่ไม่ได้ถูกปล้น ในขณะที่ตำรวจระดมกำลังเพื่อไปสอบสวนที่โรงเรียนประถมโหมสือ ก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุจากตำบลผิงซ่าง เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังมาจากโทรศัพท์ว่า ครอบครัวหลี่ทั้งหมดถูกฆาตกรรม เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ ก็เห็นเพียงรอยเลือดในลานบ้านของครอบครัวหลี่ ลานบ้านกลายเป็นเหมือนนรกบนดิน มีศพ 13 ศพนอนเกลื่อนกลาด และถูกฟันด้วยของมีคม จนเต็มไปด้วยบาดแผลและเสียชีวิต มีผู้หญิงวัย 68 ปี และเด็กหญิงอายุเพียง 2 ขวบรวมอยู่ด้วย หลังจากการทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้น ตำรวจก็พบผู้รอดชีวิต 4 คนในครอบครัวหลี่ จากคำให้การ ลักษณะของคนร้ายที่ผู้รอดชีวิตให้มา ตำรวจจึงสันนิษฐานว่า คนร้ายในคดีฆาตกรรมยกครัว น่าจะเป็นกลุ่มคนเดียวกันกับที่ปล้นโรงเรียนประถมโหมสือในช่วงเช้า ตำรวจวิเคราะห์จากข้อมูลที่พยานเห็นว่า คนร้ายน่าจะวางแผนหนีออกนอกพื้นที่ และวิธีที่เร็วที่สุดก็คือการขึ้นรถไฟ ตำรวจจึงเร่งไปที่สถานีรถไฟ และสามารถจับกุมตัวหลี่เทียนโฉ ผู้บงการ และผู้ช่วยอีก 3 คนได้ในที่สุด ในช่วงแรกที่ถูกตำรวจสอบสวน หลี่เทียนโฉแสดงท่าทีหยิ่งยโสมาก เขาไม่เปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์อะไรเลย แถมยังพยายามรับผิดทั้งหมดไว้เอง เขากล่าวว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่สมควร และคิดว่าตัวเองทำร้ายคนอื่นไม่มากพอและไม่โหดพอ สถานการณ์นี้ดำเนินอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งครูผู้หญิงที่ถูกคนร้ายจับตัวในเหตุการณ์ปล้น นึกรายละเอียดบางอย่างของคดีขึ้นมาได้ และแจ้งตำรวจว่าหลี่เทียนโฉอาจเป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยประถม ชื่อหลี่ชิงไห่ เมื่อได้ข้อมูลนี้ ตำรวจจึงใช้ชื่อหลี่ชิงไห่เพื่อทดสอบหลี่เทียนโฉ เมื่อเอ่ยชื่อชิงไห่ หลี่เทียนโฉดูเหมือนจะกระทบความรู้สึกภายในใจ จนในที่สุดก็เริ่มเปิดใจในระหว่างการสอบสวน หลี่เทียนโฉ หรือชื่อชิงไห่ มีวัยเด็กที่แสนอาภัพ แทบจะไม่ได้รับความรักจากแม่ เขามีพ่อที่อ่อนแอและไร้ความสามารถ แม่ที่ซึมเศร้าและเย็นชา และตัวเองที่มีพฤติกรรมต่อต้านและท้อแท้ เพียง3ประโยคก็สามารถสรุปวัยเด็กที่โชคร้ายของเขาได้แล้ว แม่ของชิงไห่แต่งงานกับพ่อของเขาหลี่เอิน เป็นการแต่งงานแบบคลุมถุงชนจากครอบครัว ทั้งสองคนเคยพบกันแค่2ครั้งก่อนแต่งงาน และไม่มีความรู้สึกพื้นฐานใดๆต่อกัน หลี่เอินมีฐานะยากจนและเป็นคนอ่อนแอ ทำให้ถูกกลั่นแกล้งในหมู่บ้านอยู่เสมอ แม่ของชิงไห่รู้เรื่องเหล่านี้ หลังจากแต่งงานแล้ว แม่ของชิงไห่ไม่ได้มีความรู้สึกใดๆต่อหลี่เอินตั้งแต่แรก และเมื่อเห็นหลี่เอินอ่อนแอเช่นนี้ ทำให้เธอยิ่งถูกชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วย ในช่วงแรก เมื่อแม่ของชิงไห่ทะเลาะกับหลี่เอิน แต่หลี่เอินจะตอบสนองด้วยความเงียบเท่านั้น ความรู้สึกด้อยค่าและความรู้สึกผิดทำให้เขาไม่สามารถโต้เถียงกับภรรยาได้ ดังนั้นแม้จะถูกตีหรือด่าว่ายังไง เขาก็ทำได้แค่ยอมรับเงียบๆ เมื่อเวลาผ่านไป แม่ของชิงไห่ก็ไม่ต้องการจะทะเลาะกับหลี่เอินเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถได้รับคุณค่าทางอารมณ์ใดๆจากเขา เธอเกลียดความเงียบและการอดทนของหลี่เอิน และเกลียดความอ่อนแอและการไร้ความสามารถของเขา ดังนั้นเธอจึงเกลียดชิงไห่ลูกของพวกเขาด้วย แม่ของชิงไห่เกลียดหลี่เอินที่แต่งงานกับเธอ แต่เกลียดชิงไห่ยิ่งกว่า เพราะทำให้เธอต้องติดอยู่ที่นี่ ชิงไห่ตัวน้อยก็ตระหนักถึงความเย็นชาของแม่ จึงพยายามทำสิ่งต่างๆ ที่ต่อต้านเพื่อเรียกร้องความสนใจจากแม่ แต่แม่ของชิงไห่ที่ไม่รักเขา ก็ไม่มีทางที่จะใส่ใจเขาได้ การกบฏของชิงไห่กลับยิ่งทำให้แม่ของเขาเกลียดเขามากขึ้น สุดท้ายในปี 1973 แม่ของชิงไห่ก็ทิ้งหลี่เอินที่เงียบขรึม และชิงไห่ที่ยังเด็กไว้ แล้วออกจากหมู่บ้านไปแสวงหาความสุขของตัวเอง แม้ว่าในที่สุดแม่ของชิงไห่ก็ทิ้งพ่อและเขาไป แต่พฤติกรรมไม่ดีที่ชิงไห่พยายามทำเพื่อเรียกร้องความสนใจจากแม่ก็แก้ไม่หาย หรือพูดได้ว่าการที่แม่ของชิงไห่จากไปทำให้เขากบฏมากขึ้น หลี่เอินที่ถูกชาวบ้านรังแกอยู่แล้ว ยิ่งถูกนินทามากขึ้น เพราะการจากไปของภรรยา ผู้คนต่างพูดว่าเขาเป็นคนขี้ขลาด ไร้ความสามารถที่จะรั้งผู้หญิงไว้ ชิงไห่ยังถูกเพื่อนร่วมชั้นล้อว่าเป็นเด็กไม่มีแม่ หลี่เอินตอบโต้คำกล่าวหาด้วยความเงียบเสมอ ไม่เคยแก้แค้นหรือห้ามปรามคนที่กล่าวหาเขา แต่ทุกครั้งที่มีคนด่าชิงไห่ หลี่เอินจะปิดหูเขาไว้ ดังนั้นแม้ว่าหลี่เอินมักจะเงียบอยู่เสมอ แต่ชิงไห่ก็รู้ว่าพ่อรักเขา เมื่อชิงไห่เติบโตขึ้น เขายิ่งรู้สึกสงสารพ่อมากขึ้น ทุกครั้งที่มีคนดูหมิ่นหลี่เอิน ชิงไห่จะด่ากลับทันที และขว้างก้อนหินใส่ ไม่ว่าคนที่ด่าจะเป็นผู้ใหญ่ หรือผู้นำที่มาจากไหนก็ตาม ถ้าใครด่าเขาหรือพ่อของเขา ชิงไห่จะไม่ปล่อยผ่าน ต่อมาชิงไห่ได้รู้จักกับกลุ่มคนไม่ดีในสังคม โดยมักจะตามพวกเขาไปทะเลาะวิวาท เล่นการพนัน ขโมยและปล้น ทำเรื่องไม่ดีทุกอย่าง หลี่เอินมองการกระทำที่กบฏของลูกชาย ด้วยความเจ็บปวดใจ แต่เพราะชิงไห่มีชื่อเสียงที่ไม่ดีในหมู่บ้าน การดูหมิ่นต่อหลี่เอินจึงลดลงมาก ดังนั้นด้วยความรู้สึกผิดและความขอบคุณในใจ หลี่เอินจึงไม่ค่อยแทรกแซงการกระทำของลูกชายมากนัก สุดท้ายทำให้ชิงไห่ยิ่งจมดิ่งในพฤติกรรมไม่ดีมากขึ้น เวลาล่วงเลยมาถึงปี 1988 ตอนนี้ชิงไห่เพิ่งอายุครบ 18 ปี แม่ที่จากไป 15 ปี ก็ได้ติดต่อชิงไห่เป็นครั้งแรก เธอเขียนจดหมายถึงชิงไห่ บอกว่าเธอป่วยหนักและอยากเจอชิงไห่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ชิงไห่ที่กลายเป็นคนหัวรุนแรง กลับฉีกจดหมายของแม่ทิ้งด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก และปฏิเสธคำขอสุดท้ายของแม่ 1 ปีต่อมา ในปี 1989 ชิงไห่และพรรคพวก ได้บุกเข้าไปขโมยของในร้านขายของชำอีกครั้ง แต่ถูกจับได้คาหนังคาเขาและถูกแจ้งความ เนื่องจากมูลค่าทรัพย์สินที่ขโมยมีจำนวนมาก และชิงไห่กับพรรคพวกเป็นผู้กระทำผิดซ้ำ ชิงไห่จึงถูกตัดสินจำคุก หลังจากชิงไห่ถูกจำคุก หลี่เอินก็พบว่าตนเองต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ย่ำแย่กว่าเดิมในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างวิพากษ์วิจารณ์หลี่เอินที่เลี้ยงลูกจนกลายเป็นอาชญากร ชิงไห่รู้ดีว่าหลังจากถูกจับ พ่อของเขาต้องเผชิญกับความลำบากในหมู่บ้าน จึงรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำและตั้งใจเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในคุก เพื่อที่จะได้ออกมาก่อนกำหนด และปกป้องพ่อจากการถูกดูหมิ่น เขายังสัญญาว่าหลังจากออกจากคุกแล้ว จะใช้ชีวิตอย่างดีร่วมกับหลี่เอิน หลี่เอินก็มาเยี่ยมลูกชายในคุกเป็นประจำ ทุกครั้งที่เห็นชิงไห่ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาก็จะเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความปิติที่ลูกชายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แม้ชิงไห่จะอยู่ในคุก แต่ชีวิตของพ่อลูกคู่นี้ก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ทุกอย่างกำลังพัฒนาไปในทางที่ดี แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ตั้งแต่ชิงไห่ถูกจำคุก หลี่เอินก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว ชาวบ้านที่เคยกลัวชิงไห่และลดการรังแกหลี่เอินก็เริ่มเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา ในหมู่บ้านมีคนชื่อหลี่จื่อเหวินซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยประถมของชิงไห่และเป็นหนึ่งในคนที่เคยด่าทอชิงไห่และหลี่เอิน หลี่จื่อเหวินเคยถูกชิงไห่และพรรคพวกทำร้าย จึงไม่กล้าด่าชิงไห่และหลี่เอินอีกต่อไป แต่ในใจของเขากลับแอบโกรธแค้นชิงไห่มานานแล้ว ก่อนหน้านี้หลี่จื่อเหวินยังกลัวชิงไห่และพรรคพวกของเขาจึงไม่กล้าทำอะไร แต่ตอนนี้บ้านของชิงไห่เหลือแค่หลี่เอินผู้ขี้ขลาด หลี่จื่อเหวินจึงตัดสินใจไปหาเรื่องที่บ้านของหลี่เอินด้วยเหตุผลทั้งการแก้แค้นชิงไห่และความโลภในทรัพย์สิน ในขณะที่หลี่จื่อเหวินกำลังขโมยของ เขาได้เจอน้องชายของเขา หลี่หงไฉ ปรากฏว่าหลี่หงไฉก็มีความคิดเหมือนกัน ทั้งสองคนเคยถูกชิงไห่สั่งสอนมาก่อน จึงอยากจะแก้แค้นหลี่เอินผู้ขี้ขลาดในช่วงที่ชิงไห่ไม่อยู่บ้าน ทั้งสองจึงตัดสินใจร่วมมือกันขโมยของ จริงๆแล้ว ในคืนนั้นหลี่เอินยังตื่นอยู่ แต่เขากลัวว่าจะเกิดเรื่องใหญ่ และคิดว่าทั้งสองคนคงแค่ขโมยของเท่านั้น ด้วยความขี้ขลาด เขาจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง รอจนทั้งสองคนขโมยของเสร็จแล้วจากไป แต่หลี่หงไฉและหลี่จื่อเหวินกลับได้ลิ้มรสความหอมหวานของการขโมย และในวันถัดมา ทั้งสองคนได้กลับมาที่บ้านของหลี่เอินอีกครั้ง เพื่อขโมยของในตอนกลางวัน หลี่เอินคิดว่าถ้าแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วปล่อยไป พวกเขาขโมยเงินไปนิดหน่อยก็น่าจะพอแล้ว แต่ไม่คิดว่าพวกเขาจะกล้าขโมยของกลางวันแสกๆขนาดนี้ การกระทำของสองพี่น้องนี้มากเกินไป หลี่เอินจึงทนไม่ไหว จึงจับพวกเขาคาหนังคาเขา และตั้งใจจะโทรแจ้งตำรวจ หลี่หงไฉตกใจ จึงวิ่งไปหยิบมีดในครัว และขู่หลี่เอินไม่ให้แจ้งตำรวจ หลี่เอินพยายามแย่งมีดจากมือของหลี่หงไฉ ทั้งสองคนจึงต่อสู้กัน ในระหว่างการต่อสู้ หลี่หงไฉฟันหลี่เอินจนล้มลง และเสียชีวิตในทันที ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจก็มาจับกุมทั้งสองคน หลี่จื่อเหวินถูกจับในข้อหาปล้นทรัพย์และถูกจำคุก หลี่หงไฉถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา เมื่อชิงไห่ที่ยังอยู่ในคุกทราบข่าวการเสียชีวิตของพ่อ ก็โกรธแค้นมาก เขาไม่สามารถยอมรับการจากไปของพ่อได้ และไม่สามารถยอมรับว่าคนที่ทำร้ายพ่อของเขาได้รับโทษแค่จำคุกตลอดชีวิต ดังนั้นแผนการแก้แค้นจึงเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา ในปลายปี 1990 ชิงไห่ที่เดิมทีต้องโทษอีก 3 ปี ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด เนื่องจากประพฤติตัวดีในคุก หลังจากออกจากคุก ชิงไห่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นหลี่เทียนโฉวเพื่อจดจำความแค้นในวันที่พ่อของเขาเสียชีวิต ชิงไห่ได้กลับไปบ้านเกิด โดยตั้งใจจะไปกราบพ่อที่หลุมศพ แต่ขณะที่เขากำลังจะจากไป เขาก็บังเอิญเจอผู้หญิงคนหนึ่งในทุ่งนา ผู้หญิงคนนั้นชื่อเถียนเฟิน ซึ่งเป็นภรรยาของหลีจื่อเหวิน ผู้ที่ขโมยของจากหลี่เอิน และกำลังรับโทษจำคุกอยู่ในตอนนั้น ชิงไห่จึงเริ่มขั้นตอนแรกของแผนการแก้แค้น เขาต้องการทำลายครอบครัวของหลีจื่อเหวิน เพื่อให้เขาได้รับความรู้สึกเจ็บปวด จากการที่ต้องติดคุกในขณะที่ครอบครัวมีปัญหา ชิงไห่จึงตัดสินใจอยู่ที่บ้านเกิด และคอยก่อกวนเถียนเฟินทุกวัน เถียนเฟินเป็นหญิงวัยกลางคนที่ต้องอยู่คนเดียวเพราะสามีติดคุก ไม่สามารถต้านทานการรุกจีบของชิงไห่ได้ ไม่นานเธอก็พัวพันกับชิงไห่ และความลับนี้ก็ถูกเปิดเผยโดยไม่ตั้งใจในที่สุด ญาติของหลีจื่อเหวินทราบเรื่อง และบ้านของเขาก็เกิดความวุ่นวายมาก เถียนเฟินถูกไล่ออกจากบ้าน ไม่มีที่พึ่ง และได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมทางอารมณ์ของชิงไห่มานาน จึงต้องตามชิงไห่ออกไปจากบ้านเกิด และย้ายไปอยู่ที่เซินเจิ้น ชิงไห่และพี่น้องที่เขารู้จักในคุกอีก3คน ได้เปิดร้านตัดผมในเซินเจิ้น แต่ร้านตัดผมนี้ไม่ได้ให้บริการตัดผมจริงๆ แต่เป็นสถานที่บริการพิเศษที่ปลอมตัวเป็นร้านตัดผม ชิงไห่และพรรคพวกรวม4คน หลอกล่อผู้หญิงหลายคนรวมถึงเถียนเฟิน ให้มาทำงานบริการทางเพศที่ร้าน และพวกเขาทั้ง4คนก็กอบโกยเงินจากการใช้แรงงานของคนอื่น ขั้นตอนที่2ของแผนการแก้แค้นของชิงไห่ คือการแก้แค้นแม่ แต่เพราะแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขาอายุ 18 ปี ชิงไห่จึงเอาความแค้นไปลงที่ลูกสาวของแม่ หรือก็คือน้องสาวต่างพ่อของเขาเอง ชิงไห่ใช้เงินที่เขาหาได้จากธุรกิจในเซินเจิ้น หลอกน้องสาวให้มาที่เซินเจิ้น เขาทำให้น้องสาวติดนิสัยใช้เงินฟุ่มเฟือย จากนั้นก็เสนอทางหาเงินให้กับเธอ ในที่สุดด้วยการบีบบังคับและล่อใจด้วยเงิน น้องสาวของเขาก็ยอมเข้าร่วม และทำงานบริการพิเศษที่ร้านตัดผม ในปี 1999 ชิงไห่รู้สึกว่าเงินที่เขาหามาได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพียงพอแล้ว จึงตัดสินใจกลับไปที่อำเภอซินเซาเพื่อทำการแก้แค้นขั้นที่ 3 และเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนออกเดินทาง ชิงไห่ได้เปิดเผยแผนการแก้แค้นของเขาให้กับเพื่อน3คนของเขาฟัง ปรากฏว่าเพื่อนทั้ง3คนต่างก็ยินดีที่จะช่วยชิงไห่แก้แค้น เพราะพวกเขาทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ถูกทำร้ายจิตใจที่คล้ายคลึงกับชิงไห่ บางคนถูกแม่ทำร้าย บางคนถูกภรรยาทำร้าย พวกเขาจึงเข้าใจและเห็นใจชิงไห่ รวมถึงชื่นชมความมุ่งมั่นในการแก้แค้นให้พ่อของเขา ที่เตรียมการมาอย่างยาวนาน หลังจากพูดคุยกัน ทั้ง4คนก็ตัดสินใจกลับไปที่ซินเซาเพื่อช่วยชิงไห่แก้แค้น ชิงไห่และพรรคพวก3คนจึงขับรถไฟกลับไปที่ซินเซาแต่ก่อนที่พวกเขาจะกลับถึงอำเภอซินเซาเงินที่พวกเขาพกมาก็แทบจะหมดไปกับการเที่ยวเล่นอย่างสุรุ่ยสุร่ายตลอดการเดินทาง ในวันที่ 31 สิงหาคม ปี 1999 ชิงไห่พร้อมกับพรรคพวก3คนกลับมาที่ซินเซาจุดแรกที่พวกเขาไปคือโรงเรียนประถมหมัวฉือ จากนั้นก็ปล้นครูหลายคน บังเอิญว่าครูผู้หญิงที่ชิงไห่จับเป็นตัวประกันนั้น คือสาวสวยที่เขาเคยแอบชอบตอนประถม ชิงไห่จึงไม่ปล้นเธอ แต่ใช้เธอเป็นตัวประกันเพื่อหลบหนี และหลังจากนั้นได้บอกลาเธอว่า แล้วพบกันใหม่นะเพื่อนเก่า ครูผู้หญิงที่รอดพ้นจากการปล้นรู้สึกว่า ชิงไห่นั้นหน้าตาคุ้นมาก แต่จำไม่ได้ว่าเคยเห็นเขาที่ไหน หลังจากปล้นสำเร็จ ชิงไห่ทราบว่าบ้านของหลีจื่อเหวินกำลังจัดงานเลี้ยง เขาจึงตัดสินใจมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับครอบครัวหลี่ ในช่วงเย็นของวันนั้น ชิงไห่พร้อมกับพรรคพวก3คน บุกเข้าไปในบ้านของหลีจื่อเหวิน แล้วสังหารคนในครอบครัวที่กำลังมีความสุขและเมามายอยู่ทั้งหมด เนื่องจากมีคนแจ้งตำรวจ ชิงไห่และพรรคพวกจึงแยกย้ายไปที่สถานีรถไฟเพื่อเตรียมหนี ทำให้บ้านหลีจื่อเหวินมีผู้รอดชีวิต4คน ในคืนวันที่ 31 สิงหาคม ก่อนที่ชิงไห่จะออกจากซินเซาเขาไปไหว้หลุมศพพ่อของเขาหลี่เอิน และจากนั้นจึงหนีไปโดยรถแท็กซี่ ในที่สุดด้วยความพยายามของตำรวจ ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้2คน ชิงไห่เองเมื่อทราบว่าพรรคพวกของเขาถูกจับ เขาจึงกระโดดลงจากรถไฟ และกลับไปที่บ้านของหลีจื่อเหวินเพื่อทำร้ายผู้รอดชีวิตที่เหลือ สุดท้ายตำรวจสามารถจับกุมชิงไห่และคนร้ายอีก1คนได้ ด้วยข้อมูลสำคัญจากครูผู้หญิงที่ถูกปล้น ซึ่งห่างจากเวลาที่เกิดเหตุไม่ถึง 20 ชั่วโมง ตำรวจก็สามารถปิดคดีได้สำเร็จ ชิงไห่และพรรคพวกของเขาถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยความผิดหลายข้อหา เช่นการทำร้ายร่างกายโดยเจตนา การปล้น การจัดการการค้าประเวณี และความผิดอื่นๆ ชีวิตของชิงไห่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสลดใจมาก เขาเกิดมาในครอบครัวที่ไร้ความรัก แม่ทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็ก พ่อถูกฆ่าตายโดยไม่คาดฝัน เขาถูกดูถูกเหยียดหยามมาตั้งแต่เด็ก ประสบการณ์ที่เลวร้าย และบุคลิกที่หัวรุนแรง บวกกับความเจ็บปวดจากการสูญเสียพ่อ ทำให้เขากลายเป็นคนร้ายกาจทีละก้าวจนในที่สุดกลายเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมต่อต้านสังคมโดยสมบูรณ์ เขาถึงกับกล่าวกับตำรวจหลังถูกจับว่า สิ่งที่เสียใจที่สุดคือไม่ทันได้ฆ่าแม่ตัวเอง ซึ่งเห็นได้ชัดว่าบาดแผลในวัยเด็กของเขามีผลกระทบอย่างร้ายแรง ชีวิตนี้ไม่มีใครสอนเขาให้แยกแยะความดีความชั่ว เขาจึงไม่สามารถแยกแยะความถูกผิดได้ และสุดท้ายก็ได้ก่อเหตุร้ายแรงขึ้นมาเช่นนี้สำหรับคดีนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ สามารถแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ และที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ